เช้ามืดแล้วก็ช่วงสายครับ อืม เริ่มเกมครับธีรพัฒน์ทางด้านฝั่งซ้าย ธีรพัฒน์ไหลเข้ากลาง ไปให้กับทางด้านชัยยุทธ ชัยยุทธเปลี่ยนแกนไปทางด้านฝั่งขวาบ้างครับไปให้กับทางด้านเรืองชัย เรืองชัยพยายามจะเปิดครับลูกนี้ไม่ผ่านติดทางด้านน้องเช็ค น้องเช็คพยายามจะ หลอกแล้วไหลเข้ากลางแม่ ไม่ผ่านครับติดทางด้านเทศบาลท่าเสด็จไปแล้วครับหมายเลขสิบครับทางด้านชัยวัฒน์ กระชากไปทางด้านฝั่งขวาไปคนเดียวแล้วยิงครับตรงนี้แม่กระชอกมาซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์ครับน่าจะเป็นรัตติเทพ สามเข้าไปครับ และขอเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จเอาหมายเลขยี่สิบห้าออกหมายแปดหมายเลขแปดเข้าครับ ยี่สิบห้าออกครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ เลิงชัยออกเอาสุภกรเข้าไปแทนครับ ออกทางนู้นแล้วครับ มาออกนี้ลูก ออกไปทางนู้นเดี๋ยวหาไม่เจอฉิบ มาทางด้านฝั่งขวาบ้างครับ แน่นไปหมดครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จรัตติเทพพยายามจะไหลเข้ากลางคืนแม่ลงไปใหม่ครับสัมผัสบอลแรกครับสุ สุภกรครับ ลูกนี้ไม่ผ่านครับติดประการหลังนภัสนภัสไปทางด้านฝั่งขวาครับไปให้กับทางด้านยุทธการ เปิดมาแดนหน้าแล้ว ลูกนี้ไม่มีจังหวะครับโดนน้องเช็คตัดลูกนี้ออกเส้นข้างสนามไป แต่สุดท้ายแล้วเป็นลูกทัดบอลครับโดนเทศบาลท่าเสด็จออกให้เป็นลูกทุ่มของทางด้านน้องเช็ค มาอีกแล้วมาที่ทางด้านรัตติเทพจิ้มลูกนี้แล้วแปรฮึบ อ้าว ชน ชนชนชนเสาเหลี่ยมในเข้าไปครับ และขอเปลี่ยนตัวนะครับเพื่อเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเอาทางด้านกิตติคมมอก ผู้รักษาประตูครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ เอายี่สิบเข้าครับ สินภพ เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ ยี่สิบเป็นทางด้านอภิรักษ์ครับ ผู้รักษาประตูลงไปไม่ครับอภิรักษ์ ผู้คงพันครับ ลูกนี้ไม่ผ่านติดทางด้าน พันวัฒน์ ของทางด้านเทศบาลอาโดนตัดมาได้บ้างนะครับทางด้านน้องเช็คพยายามจะ ทำเกมแต่ก็ยังทำเกมไม่ได้ครับทางด้านน้องเช็ค ไปบ้างแล้วแม่แต่ลูกนี้ไม่ผ่านครับติดไปด้านหลังครับทางด้านนภัสนภัสไหลลูกนี้ไปทางด้านฝั่งขวา แต่ก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับลูกนี้ติดทางด้านปากกาหลังของทางด้านน้องเช็คเป็นแกนไปทางด้านฝั่งซ้ายบ้าง ถ่ายไปถ่ายมาพยายามจะโต้กลับแล้วครับทางด้านน้องเช็ค ให้เป็นลูกทุ่มของทางด้านน้องเช็คครับ ไปโดนทางด้านพลวัตออก หกประตูต่อศูนย์แล้วครับในครึ่งเวลาหลังแต่ลูกนี้ไม่ผ่านครับ ติดทางด้าน รัตติเทพ โดนรัตติเทพออกครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านน้องเช็คอีกครั้งหนึ่งน้องเช็คมองหาเพื่อนแล้วทุ่มลูกนี้มา แต่ก็ไม่ผ่านครับ อือ
<laughs>
มาอีกแล้วครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ แต่ลูกนี้ไม่ผ่านครับโดนกันไปเป็นลูกทัดบอลออกเส้นหลังให้เป็นลูกบุมพงฝั่งขวา ของทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ อันนี้น่าจะไม่ได้แก้แก้แล้วนะ แก้หมดแล้ว แก้หมดแล้ว เกมในสนามกันต่อครับแหมลองยิงดูลูกนี้ครับหมายเลขห้าเป็นทางด้านชัยวุฒิ มาเข้าเท้าหมายเลขสิบล็อกแล้วยิงไปติดบล็อกอีกครับ สิบที่เป็นทางด้านชัยวัฒน์ ขอเปลี่ยนตัวนะครับ ทางด้านน้องเช็คสองตัวผู้เล่น เปรมกับป้อง เปรมออกลูกป้อมออกลูก เปรมกับป้อง ออกทางนู้น เปรมต้องเป็นตัวเล็กแน่เลยป้อมเดินออกไปก่อนน่าจะใช่ โตกลับบ้างนะครับทางด้านน้องเช็คโดนไปหกแล้วจะเอาคืนบ้างได้หรือเปล่าครับทางด้านน้องเช็คแม่ไม่ผ่านครับลูกนี้ เปิดมาทางด้านฝั่งขวา แต่โดนน้องเช็คตัดโดกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับอืมเจอกับทางด้านรัติเทพรัติเทพตัดไว้ได้ เปิดมาไม่ดีครับทางด้านรัติเทพยังติดทางด้านน้องเช็ค สุภกร เปิดลูกนี้มา ล็อกล็อกแล้วยังไปได้ครับยี่สิบเอ็ดเป็นทางด้านรัชภูมิราชภูมิไหลลูกนี้ไปให้กับทางด้านชัยวัฒน์แม่ชัยวัฒน์พยายามจะเปิดครับ เอาละครับกลับบ้างแล้วไปได้หรือเปล่าครับยังไปได้ครับทางด้านน้องเช็คแม่หลอกลูกนี้ได้ดีครับแล้วไหลมาทางด้านฝั่งขวาไม่ผ่านครับใหญ่เหมือนกันเยอะครับสุภกร สิงห์ทองครับ สกัดลูกนี้ออกเส้นข้างสนามไป และขอเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จหมายเลขสิบออก นะครับเอาทางด้านชัยรัตน์ออก เอาหมายเลข หกเข้า หกนี่เป็นทางด้านธันวาไทยนิ่มครับ อย่างนั้นอยู่ที่ด้านชัยยุทธ ชัยยุทธเปิดลูกนี้ไปแม่จับจังหวะแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับทางด้านยุทธการ พยายามจะไหลให้กับทางด้านธีรพัฒน์ครับ เล่นกันอยู่ด้านหลังครับทางด้านน้องเช็คถ่ายบอลไปมาแม่แต่ลูกนี้ ยัง ยังแกะออกมาได้ครับทางด้านน้องเช็คเอาแล้วครับจะโต้กลับบ้างแล้วจะโต้กลับได้หรือเปล่าครับ ใส่ลูกนี้ไปไม่ออฟไซด์ครับลูกนี้ แม่ แต่ก็ยังได้อีกครั้งครับทางด้าน น้องเช็ค เปิดลูกนี้ไปไม่ผ่านครับติดทางด้านนภัสนภัสเปิดมา มาเข้าเท้าทางด้านชัยยุทธชัยยุทธเปลี่ยนแกนไปทางด้านฝั่งขวาครับให้กับทางด้านยุทธการ ยุทธการหยุดไว้ดึงจังหวะแล้วไหลเข้ากลาง มาให้กับทางด้านนภัสนภัสพยายามจะเปิดก็โดนโต้กลับบ้างแล้วครับทางด้านน้องเช็ค แม่ รัตติเทพรับใบเหลืองครับ คุณพ่อคุณแม่นั่งเชียร์อยู่ข้างหลังชอบใจลูกชายได้รับใบเหลือง ได้กำไรฝากคนอื่น เอาละครับไปบ้างแล้วทางด้าน น้องเช็คครับเจอกับทางด้านสุภกรใหญ่เหลือเกินครับสุภกรไม่ผ่านไหลโต้กลับมาให้กับทางด้านสิบเอ็ดกับทางด้านธีรพัฒน์ แม่ธีรพัฒน์พยายามจะไปก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ สุภกร มาอยู่ที่ทางด้านราชภูมิ ราชภูมิไหลกระดกลูกนี้ไปให้กับทางด้านธีรพัฒน์แต่ก็โดนน้องเช็คโต้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่ฟาวล์อ้าวผู้ผู้ตัดสินให้เป็น ลูกฟรีคิกครับและขอเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านน้องเช็ค เอาเมสซี่ออก เอา เกม เอาเมสซี่ออกครับเมสซี่เจหรือว่า เมื่อคืนเมสซี่เจก็มาโชว์ฝีเท้าให้ท่านดูครับเมืองทองลงกันคนละครึ่ง สัปปะโลครึ่งหนึ่งครึ่งแรกครึ่งหลังมาเล่นให้เมืองทองเกมดีแล้วเอาชนะ สัปปะโลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลาติเทพพยายามจะไหลลูกนี้แม่ โดนโต้กลับมาได้ครับ ก็ถือว่าโดนฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนะครับ ไอเองครับทางด้านธีรพัฒน์ไม่ผ่านครับ โดนทางด้านน้องเช็คโต้กลับบ้าง อยู่ที่ทางด้านรัตติเทพรัตติเทพไหลฝากบอลไปให้กับทางด้านธีรพัฒน์ธีรพัฒน์พยายามจะไหลเข้ากลาง อย่างได้อยู่ที่ทางด้านชัยยุทธชัยยุทธเปลี่ยนแกนไปทางด้านฝั่งขวาไปให้กับทางด้านยุทธการยิงติดผู้รักษาประตูครับ เป็นลูกทัดบอลออกเส้นหลังประตูให้เป็นลูกมุมลงฝั่งขวาของทางด้าน เทศบาลท่าเด็ดครับ เป็นหน้าที่ของทางด้านหมายเลขสิบเจ็ดครับ ปนวัฒน์ เราวัดพันเพือก รับหน้าที่เปิดลูก ฟรีคิกลูกนี้ครับ มีรัตติเทพวิ่งไปขอบอลไม่ให้เขาเปิดมาเสาแรก ยังได้อยู่ที่ทางด้านรัตพัฒน์แล้วเปิดเอาแล้วครับไปทางด้านฝั่งซ้ายแม่ไม่ผ่านครับ ติดทางด้านกิตลง กิตนรงมาให้กับทางด้านราชภูมิ ราชภูมิแม่ไม่ได้ครับโดนทางด้านน้องเช็คตัดมาได้ พยายามจะโต้กลับครับน้องเช็คเอาแล้วครับหลุดมาบ้างแล้วน้องเช็คทันหรือเปล่าครับแม่ ลูกนี้แตะยาวเกินไปเข้าเท้าทางด้านสุภกร สุภกรดีดต่อไปให้กับเสียงด้านสิบเจ็ดครับพัฒวัฒน์แม่ ออกครับขอเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านเทศบาลท่าเด็ด เอา ยี่สิบสามเข้าครับเอาหมายเลข ธีรพัฒน์ เกตศรีออกครับ สิบเอ็ดออกครับ ธนกิจลงไปแทนครับ ธนกิจ อุดอุ่น อุดนุ่นอุดหนุนครับแม่ ธนกิจอุดหนุน ลงไปก็สัมผัสแรกครับ ธนกิจอุดหนุน น้องเช็ค ไม่ผ่านธนกิจ ยังได้อยู่ที่ชัยยศของทางด้านเทศบาลท่าเสด็จไปทางด้านฝั่งขวาครับไปให้กับทางด้านสิบสามครับ ยุทธกร แต่ลูกนี้อ่านอ่าน ยุทธการครับ ก่อนบ้างการบ้างเอาไปนั่นแหละ
ค่าพร้อมเสียไว้
เป็นลูกทุ่มของทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ ธนกิจครับ โตกลับไปของทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ แหมยิงไกลครับลูกนี้ แต่มันเบาเกินไปครับเข้ามือผู้รักษาประตู อภิรักษ์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ น่าแต่ยืนมองเพื่อนนะครับ อัติเทพเปิดลูกนี้ไปก็แม่ไปเข้าเท้าทางด้านรัชภูมิเปิดแล้วไอตัวเล็กแน่ จะโชว์สักหน่อยไม่สำเร็จครับ แล้วเอาอีกครั้งนะครับแม่ โอ้ ธันวาไทยนิ่มครับ มารับไปสองตัวนะครับประชาชนคู่แรกครับหมู่สองสระแก้ว กับหมู่หนึ่งตลิ่งชันครับ แล้วก็มารับเสื้อเอี้ยมด้วยครับ เป็นลูกมุมธงอีกครั้งหนึ่งครับของทางด้านเทศบาล ท่าเสด็จเปิดมาติด อ้าวได้มุมธงอีกครั้งแล้วขอเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านน้องเช็ค ต้นต้นออก ต้น ต้นไอ เปลี่ยนเอาใหญ่ออก เอาเล็กเข้า ให้ลงกันให้ได้สัมผัสเกมกันทั่วถึงนะครับทางด้านน้องเช็ค แพ้ชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญครับถือว่าวันนี้ ยังยังสู้ไม่ได้วันหน้านะครับก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยครับทางด้านน้องเช็ค ธนกิจ ปล่อยลูกนี้ออกครับเอาเป็นลูกทุ่ม ทุ่มมาลูกนี้มาให้กับทางด้านพลวัต พลวัตก็ตวัดทีเดียวเลยครับลูกนี้ไม่ตรงกอออกเส้นหลังไปให้เป็นลูกตั้งแต่เขตประตูของทางด้านน้องเช็คครับ เปิดเกมมาเล่นกันใหม่ ไหลสั้นๆไปทางด้านฝั่งซ้าย เปิดมาก็ยังได้ครับทางด้านน้องเช็คแล้วลองยิงไกลแล้วฮึบแม่ ไม่ตรงกรอบครับ
น้องทำอะไรให้ยิงประตูก็ไป
เป็นแกนถ่ายมาทางด้านฝั่งขวาบ้างทางด้านเราเช็ค ลูกนี้ไม่ผ่านครับแม่โตกลับไปครับทางด้านสุปกรณ์ เกมเล่นกันไปครับทางด้านน้องเช็คอ้าวเปิดไม่ดีครับลูกนี้มาติดทางด้านเทศบาล ไปไม่ครับหมายเลขห้า ชัย ชัยยุทธ ขอเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จเอาห้าออกเอาเจ็ดเข้า เอาทางด้านชัยยุทธศรีรัตน์ออกครับ หมายเลขห้า จะใส่เบอร์ด้วยเอาเอียมไปแล้วใส่เบอร์ด้วย นี่ เสื้อยังไม่เสร็จยังลงสีไม่เสร็จ เสื้อนักกีฬานะครับทุกๆทีมเดี๋ยวไว้เสาร์อาทิตย์หน้านะครับค่อยมารับเสื้อทีมนะครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ใช้เสื้อเอี้ยมแต่เสื้อเอี้ยมเราก็มีเบอร์ครับผู้จัดการทีมเอาเอี้ยมไปแล้วก็ใช้ช่วยใส่เบอร์ให้ตรงชื่อนามสกุลด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกหนึ่งคนครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ เอาหมายเลขสี่ออก เลขสี่ออกครับณภัทร จันผาออก เอายี่สิบสี่เข้า ฮะ เอาสิบสามเหรออ๋อสิบสามออก
ออกมาเลยเอาเลย
อ๋อ เปลี่ยนเยอะเลยครับ ให้มีโอกาสได้ลงไปสัมผัสในสนามครับ เป็นช่วงท้ายๆของครึ่งหลังแล้วล่ะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนยูเว่มาเช้าเลยครับยกทีมเปลี่ยนเลยยูเว่ แต่สุดท้ายแล้วก็แพ้บาร์ซ่าไปสองประตูต่อหนึ่ง โต้กลับครับทางด้านฤทธิ์นาลง ออกซ้ายนะขอเปลี่ยนตัวครับทางด้านเทศบาลท่าเสด็จ เอายี่สิบเข้า เบอร์เก้าออก เอารัตติเทพออกมาพักมั่ง ยี่สิบนี้เป็นทางด้านสินภพ ผมเองก็เมื่อวานก็วันหนึ่งแล้วไม่มีคนเปลี่ยนเลยนะครับ เวลาจะทานข้าวยังไม่มีเลย วันนี้ก็ต้องสายคนเดียวอีกก็แหละ เหมือนเดิม ให้ให้ไอ้หนุ่มช่วยภาค